วันนี้พาทุกคนมาที่จังหวัดอุดรธานีครับ แล้วบ้านที่อยู่ด้านหลังของผมนี้นะ เป็นบ้านในสไตล์ คอนเทมโพลารี นะครับ บ้านหลังนี้ใช้รหัสแบบ สอง บี อาร์ สองสองศูนย์ห้าเก้า ราคาก่อสร้างตาม บี โอ คิว นะ สี่จุดสาม ล้านบาท หน้ากว้างอยู่ที่ สิบหก เมตร ลึกลงไป สิบสาม เมตร พื้นที่ใช้สอย สองร้อยสามสิบห้า ตารางเมตร ได้ถึง ห้า ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ ห้องครัว ห้องโถงรับแขก ห้องพระ และก็โซนซักล้างหลังบ้านด้วยนะครับ เดี๋ยวให้ทุกคนดูบริเวณรอบตัวบ้านก่อนนะครับ ว่ามีงานตกแต่งอะไรบ้าง แล้วค่อยไปดูภายในตัวบ้านกันนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับบริเวณหน้าบ้านนะเป็นโซนสำหรับรับแขกนะครับ สังเกตจากฟังก์ชันนะครับในเรื่องของโซฟาแล้วก็จุดโชว์ของต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบที่ลูกค้าไว้ตั้งโชว์นะ แล้วพวกนี้เนี่ยเป็นงาน built-in หมดเลยนะครับ ทั้งฝ้านี่นะฝ้านี้ก็เป็นงาน built-in เหมือนกันนะ แต่ว่าถ้าใครอยากได้ฝ้าหลุมบ้านรักเราก็ทำให้ได้นะครับ หรือว่าอยากจะทำเป็นแบบ built-in แบบนี้เลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวดูฟังก์ชันตรงนี้ก่อน อันนี้เนี่ยมันจะเป็นชั้นวางนะครับทุกคน ชั้นวางแล้วก็มีฟังก์ชันที่แบบเป็นลิ้นชักเก็บของได้ นี่เห็นไหมตัวเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นฟังก์ชันมือมือจับในตัวนะครับ สังเกตว่าเขาจะไม่มีตัวแบบบานจับมือจับด้านนอกนะ เพราะว่าบางครั้งเวลาเราใช้งานหรือเดินตรงนี้เนี่ยมันก็จะลดอุบัติเหตุเวลาเราเดินชนตรงนี้ได้ด้วยนะครับนะอันนี้มันก็จะเป็นแบบบานเปิดเห็นไหมตรงนี้เมื่อกี้มันเป็นบานสไลด์ถูกไหม เนี่ยตัวนี้เป็นบานสไลด์ ตัวนี้ก็ใช้ดีไซน์เป็นแบบบานเปิด แต่ถ้าปิดไปหมดเลยเนี่ยทุกคน ดูไม่ออกเลยว่า ฟังก์ชันตรงไหนใช้ยังไง แล้วเปิดยังไงด้วย แล้วเขาก็เล่นคิ้วทองตัดกับพื้นนะครับทำให้มันดูตัดแบบกับลายกระเบื้องที่เขาเลือกใช้ด้วยนะ ฝั่งนี้ผนังตัวผนังเขาก็ใช้เป็นแบบลายหินอ่อนนะครับ เพิ่มความ luxury ให้กับตัวผนังด้วยตัวบ้านด้วยนะครับ แล้วก็เวลาเรานั่งตรงนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับแบบมันดูมีความอลังการในเรื่องของไฟที่ช่วยแบบเวลาเรานั่งตรงนี้มันก็มีความอลังการในตัวของมันนะครับ ประตูตรงนี้เนี่ยลูกค้าใช้เป็นแบบประตูไม้นะครับ ประตูไม้แบบบานเลื่อนนะ ในขั้นตอนการออกแบบเนี่ยเราจะในพื้นฐานนะเราจะไม่ใส่ประตูไม้นะครับ เพราะว่าตัวไม้เนี่ยไม้ที่มันแบบแห้งจริงๆอ่ะมันหายากนะครับ แต่ว่าตรงเนี้ยลูกค้าอาจจะจัดหามาแล้วก็ให้เราติดตั้งสามารถทำได้นะครับ ถัดมาที่เชื่อมต่อจากโซนรับแขกนะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าโซนนั่งเล่นนี่ทุกคนสังเกตดูเลยว่าเขาติดตั้งทีวีนะครับแล้วก็มีชั้นที่เป็นชั้นวางทีวีตรงนี้ด้วยนะครับจะวางทีวีก็ได้หรือจะแขวนแบบนี้ก็ได้นะทุกคนทำได้หมดเลยแล้วเขามีฟังก์ชันที่เป็นแบบบานเลื่อนตรงนี้ด้วยสำหรับลิ้นชักเก็บของนะครับทำได้หมดนะตรงนี้ก็มีการดีไซน์ในเรื่องของคิ้วทองทั้งด้านบนและด้านล่างเพิ่มความแบบหรูหราด้วยนะครับแล้วนอกจากโซนที่มันเป็นโซนรับแขกเขาก็มีโซฟาสำหรับโซนนั่งเล่นด้วยแล้วตัวผนังตรงนี้เนี่ยเขาก็ใช้เป็นแบบคลาสสิกด้วยนะครับเพิ่มความคลาสสิกในเรื่องของคิ้วสังเกตว่ามันมีคิ้วนะมันมีคิ้วไม้ที่เพิ่มความคลาสสิกให้กับตัวผนังนะครับนอกจากโซนรับแขกแล้วก็โซนนั่งเล่นเนี่ยเขายังมีฟังก์ชันในเรื่องของห้องนอนนะครับห้องเก็บของแล้วก็ห้องครัวในชั้นหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปดูห้องนอนก่อนนะครับ ในส่วนของสองห้องนี้นะครับจะเป็นห้องนอนเล็กทั้งสองห้องเลยในชั้นหนึ่งนะครับฝั่งนี้จะเป็นห้องนอนเล็กที่ไม่มีห้องน้ำในตัวนะครับอันนี้ลูกค้าก็ย้ายเข้าอยู่แล้วนะทุกคนส่วนห้องนี้นะครับ ห้องนี้ก็เป็นห้องนอนเล็กเหมือนกันแล้วก็มีห้องน้ำในตัวฝั่งนี้ด้วยสามารถอาบน้ำใช้งานด้านล่างได้หมดเลยนะครับอันนี้ก็เป็นฟังก์ชันห้องนอนในชั้นหนึ่งนะก่อนที่จะไปดูโซนครัวนะครับเดี๋ยวให้ทุกคนดูฝั่งนี้ก่อนฝั่งนี้เนี่ยเขาจะเป็นห้องน้ำรวมเป็นห้องน้ำรวมที่มี rain shower นะครับแล้วก็มีจุดปลั๊กที่รอติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับแล้วก็พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเขาไม่ได้แบบมีโซนเปียกโซนแห้งนะทุกคนไม่ได้แบ่งนะแต่ว่าตัวพื้นอ่ะเราจะทำ slope ให้อยู่แล้วนะครับเพื่อให้น้ำเนี่ยระบายได้ดีนะครับทุกคนฝั่งนี้ก็มีฟังก์ชันในเรื่องของเคาน์เตอร์อ่างล้างมืออ่างล้างหน้านะครับมีให้ครบนะสุขภัณฑ์โถสุขภัณฑ์พวกนี้เลือกได้ที่ Home Pro นะครับแล้วก็การออกแบบในเรื่องของดีไซน์กระเบื้องเนี่ยก็เป็นในโทนของสีขาวดำนะแล้วตัดด้วยคิ้วสีเงินนะครับมีช่องสำหรับวางเครื่องอาบน้ำนะแล้วก็ตรงนี้ก็วางของได้ด้วยนะครับทุกคนอันนี้ก็เป็นฟังก์ชันในฟังก์ชันพื้นฐานนะครับที่ห้องน้ำทุกห้องจะต้องมีนะของห้องน้ำรวมในชั้นหนึ่งนะครับก็คือสามารถใช้ได้ทุกห้องแหละทั้งห้องครัวนะครับแขกที่มาใช้งานในบ้านเราด้วยนะแล้วก็รองรับสำหรับห้องนอนที่ไม่มีห้องน้ำในตัวด้วยนะครับเดี๋ยวให้ทุกคนดูตรงนี้ก่อนห้องเก็บของใต้บันไดนะครับบางหลังเขาก็ดีไซน์ให้มีห้องเก็บของด้านนอกแล้วก็บางหลังเนี่ยเขาก็จะดีไซน์แบบห้องเก็บของภายในตัวบ้านด้วย ฝั่งนี้นะครับจะเป็นห้องครัวนะทุกคนห้องครัวก็เป็นงาน built-in เหมือนกันนะ
ฝั่งเคาน์เตอร์ครัวทั้งหมดนะครับตู้แขวนบานเปิดทุกอย่างเลยจะเป็นครัวแบบ built-in นะครับด้วยการดีไซน์ของห้องครัวเองนะครับก็คือของเขาเนี่ยจะออกไปในแนวของ modern luxury ด้วยนะครับจะล้อกับในพื้นที่ของห้องโถงรับแขกถัดมาอีกหนึ่งโซนครับจะเป็นโซนสำหรับรับประทานอาหารครับจะอยู่ติดกับทางหน้าบ้านเลยและพื้นที่ของโซนครัวสามารถเดินออกไปยังหลังบ้านได้ด้วยซึ่งจะเป็นพื้นที่ของบริเวณซักล้างนะครับ
พื้นที่ที่ผมอยู่ตรงนี้ครับเป็นพื้นที่ของชานพักนะทุกคนตั้งแต่ชั้นสองขึ้นไปนะครับเราจะใช้กระเบื้องยาง เอฟ พี ซี ทั้งหมดเลยก็คือสามารถปรับเปลี่ยนได้นะทุกคนถ้าลูกค้าต้องการเป็นกระเบื้องก็ทำได้หมดนะครับแต่ส่วนใหญ่เราจะทำเป็นแบบ เอฟ พี ซี เพราะว่าเวลาเราผิวสัมผัสเนี่ยมันจะเป็น เขาเรียกว่ากระเบื้องลายไม้แล้วเวลาเราสัมผัสมันจะมีความนุ่มความซอฟต์อยู่ถ้าในช่วงฤดูหนาวเนี่ยมันจะไม่เย็น เวลาเราเหยียบจะรู้สึกไม่เย็นเลยนะครับตรงนี้มันจะอุ่นมากนะทุกคนตัวชานพักเองเขาก็ออกแบบในส่วนของช่องแสงที่สามารถให้แสงเข้ามาภายในตัวบ้านได้แต่ว่าอันนี้อาจจะเป็นฟิล์มนะครับเพราะว่าบางครั้งแสงแดดมันอาจจะจัดเกินไปเนาะทุกคนแล้วก็มีผ้าม่านแบบ blackout นะแล้วก็มีแบบโปร่งแสงด้วยนะครับและด้านบนนี้เขาใช้เป็น chandelier chandelier ตัวนี้เปลี่ยนสีได้นะ เดี๋ยวลองเปิดปิดดู นี่ warm light ไล่สีขาวด้วยนะ อันนี้ก็จะออกเหลืองๆเลยนะครับตัวบันไดเองก็มีราวกันตกที่เป็นเหล็กดำจะเปลี่ยนเป็นสแตนเลสก็ได้หรือจะใช้เป็นแบบกระจก temper ก็ได้อันนี้ก็ปรับเปลี่ยนได้ตามงบประมาณของลูกค้านะครับในชั้นสองนี้เขาจะมีห้องนอนแล้วก็ห้องพระห้องน้ำรวมนะครับเดี๋ยวพาทุกคนดูห้องนอนก่อน อันนี้ก็เป็นห้องนอนห้องนอนในชั้นสองนะครับอันนี้น่าจะเป็นห้องนอนแบบห้องนอนเล็กอ่ะเป็นฟังก์ชันพื้นฐานในส่วนของห้องนอนเนี้ยเขาก็มีกระจกช่องเปิดตรงนี้ให้ด้วยนะแล้วก็มีการใส่ผ้าม่านแบบโปร่งแสงนะครับนี่เห็นไหมใช้ได้หมดเลยแล้วก็ลูกค้าเขาอ่ะเหมือนจะติดฟิล์มนะทุกคนตัวกระจกเองอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูมันจะออกแบบทึมๆหน่อยนะครับก็คือบางครั้งแดดมันอาจจะร้อนอ่ะมันก็จะต้องใช้ฟิล์มเนี่ยเข้ามาช่วยลดแสงเข้ามาภายในตัวห้องนะครับอันนี้ก็ลดความร้อนได้นะ ตรงนี้เนี่ยมันเป็นโซน walk-in closet ทุกคนยาวถึงฝั่งนี้เลยนะเป็นลักษณะของตัว L นะครับตัว L แล้วก็มีการติดตั้งผ้าม่านแบบโปร่งแสงนี่แล้วก็การดีไซน์ใน หน้าต่างของเขาเนี่ยก็จะมีความโค้งนะเพิ่มความคลาสสิกมีความเป็นโมเดิร์นในตัวด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นผ้าม่านแบบเขาใช้ดีไซน์เดียวกันหมดเลยนะ และฝั่งนู้นเขาเป็นห้องน้ำปกติถ้าเราเข้ามาเราจะเจอโซนที่เป็นโถสุขภัณฑ์ก่อน แต่หลังนี้เนี่ยเขาดีไซน์ตรงนี้ให้เป็นโซนอาบน้ำก่อนนะครับแล้วติดตั้ง rain shower ติดตั้ง จุดปลั๊กที่เป็นเครื่องทำน้ำอุ่นนะแล้วก็โถสุขภัณฑ์อยู่ฝั่งนี้อ่ามันก็จะแบบเปียกตรงนี้แค่โซนเดียวเลยเปียกตรงนี้นะแล้วก็ทำเป็นแบบแบ่งเขาเรียกว่าทำเป็นเนี่ยเห็นไหม เป็นช่องทำให้น้ำอ่ะมันไม่กระเด็นออกมาข้างนอกด้วยนะครับมีฉากกั้นเล็กๆแล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นเคาน์เตอร์อ่างล้างมืออ่างล้างหน้าสามารถวางของตรงนี้ได้ด้วยนะครับการดีไซน์ของห้องนี้เหมือนจะแบบเป็นโทนขาวๆนะแล้วก็เล่นแบบแบบ กระเบื้องลวดลายฝั่งนี้นะครับแล้วก็มีหน้าต่างระบายอากาศนะจริงๆห้องน้ำมันต้องมีนะครับถ้าไม่มีพัดลมระบายอากาศก็ต้องมีหน้าต่างระบายอากาศให้นะครับอันนี้ก็เป็นห้องน้ำของห้องนอนห้องเล็กนะครับยังไม่ใช่ห้อง master นะทุกคน ออกจากห้องนอนเล็กนะครับก็จะเป็นห้องพระนี่ฝั่งนี้ครับ แล้วสังเกตว่าลูกค้าเขาจะใช้ฟิล์มดำหมดเลยนะทุกคน เนี่ย ใช้ฟิล์มดำหมดเลยนะครับห้องนี้เป็นห้องพระนะแล้วก็ที่เห็นอยู่ตรงนี้เป็นงาน built-in ด้วยนะครับเป็น built-in ชั้นวางพระในสไตล์แบบ luxury นะครับก็เขาจะมีการเล่นพวกแบบหินอ่อนนะตรงนี้เป็นหินอ่อนนะครับลายหินอ่อนแล้วก็มีฟังก์ชันพวกแบบช่องเก็บของที่เป็นแบบ ด้านล่างด้วยนะครับเนี่ยเห็นไหม เป็นใส่ soft close หมดเลยนะ เนี่ย พอเลื่อนออกมาแล้วก็เลื่อนเก็บเนี่ยมันจะมีความแบบ ค่อยๆ smooth ไหลเข้าไปนะครับอันนี้ก็เป็นแบบชั้นวางพระที่ออกแบบได้แล้วก็เขามีปลั๊กตรงนั้นด้วยนะครับ custom ได้หมดเลยออกแบบได้หมดเลยอยากได้แบบไหนบอกเราได้นะครับตัวนี้ก็จะมีช่องเปิดนะฝั่งเนี้ยเวลาเราทำธุระไหว้พระสวดมนต์เนี่ยตรงนี้ก็จะช่วยแบบทำให้ตัวห้องเนี่ยมันดูไม่อึดอัดนะ ฝั่งนี้นะครับเป็นห้องนอนห้องนอนที่ไม่มีห้องน้ำในตัวนะส่วนใหญ่เนี่ยเท่าที่ดูนะบ้านของเขาเนี่ยจะออกไปในสไตล์แบบ luxury แล้วก็คลาสสิกตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่เฟอร์นิเจอร์แบบ built-in นะทุกคนเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวเขาก็ทำให้แบบ มีความแบบล้อกับตัวบ้านด้วยนะครับตัวหัวเตียงก็เหมือนกันนะ สังเกตเลยว่าเขาจะใช้แบบแบบเนี้ยทุกห้องเลยนะครับตรงนี้ก็เป็นช่องแสงนะครับแต่ว่าไม่สามารถเปิดได้นะครับเป็นบาน fix นะทุกคนฝั่งนู้นก็น่าจะเหมือนกันนะครับเป็นบาน fix ถ้าเห็นว่ามีหน้าต่างสองบานสามารถเปิดได้หรือเปิดไม่ได้เนี่ยสันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าตรงนี้เป็นหัวเตียงแน่นอนแล้วก็ติดทีวีฝั่งนี้นะครับมีการติดตั้งเครื่องปรับอากาศเรียบร้อยนะครับ และห้องนี้ครับห้อง Master Bedroom ใหญ่อลังการมากครับนี่มีแล้วมี built-in ด้วยมีความเป็นคลาสสิกมีแบบ luxury ในตัวแล้วก็ถ้าดูตั้งแต่ต้นนะด้านล่างเนี่ยชั้นวางทีวีของเขาเนี่ยจะมีเหลี่ยมแต่ส่วนห้องนี้เขาจะใช้เป็นแบบความโค้งมนเพราะว่าเวลาเราใช้งานในห้องนอนนะครับตอนกลางคืนเนี่ยเรามองไม่เห็นหรอกเราอาจจะเกิดอุบัติเหตุจากเหลี่ยมที่มันเป็นเหลี่ยมของชั้นวางทีวีได้นะครับแล้วเขาก็มีฟังก์ชันพวกแบบเก็บของนะนี่เห็นไหมแล้วมันล้อมันกลืนไปกับตัว ชิ้นงานหมดเลยนะครับทุกคนเวลาปิดเห็นไหม เนี่ยดูเรียบเนียนไปหมดเลยอะถ้าตรงนี้ก็เป็นช่องวางของที่ทำเป็นแบบสีทองเพิ่มความแบบ luxury ด้วยเพิ่มความหรูหรานะครับด้านล่างเนี่ยก็มีช่องเก็บของเหมือนกันแล้วตัวพื้นเขาใช้เป็น เอ พี ซี หมดเลยนะทุกคนฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะหัวเตียงเขาใช้เป็นแบบสไตล์แบบคลาสสิกนี่เห็นไหมมีคิ้วไม้เพิ่มความคลาสสิกให้กับตัวผนังหัวเตียงด้วยนะครับและระเบียงหน้าบ้านครับเป็นระเบียงพักผ่อนเล็กๆนะทุกคนใช้งานได้นะครับตรงนี้ก็สามารถใช้เป็นราวสแตนเลสได้เหมือนกันนะอันนี้ขึ้นอยู่กับงบประมาณลูกค้าและความต้องการของลูกค้าด้วยนะครับแล้วด้านบนเขามีความเล่นเป็นความแบบมีความโค้งเพิ่มความเป็นโมเดิร์นให้กับตัวบ้านด้วยแล้วก็เป็นผนังที่ปิดผิวด้วยหินทรายสีเทาเขียวนะทุกคนเห็นหลายๆหลังนะครับเขาใช้การออกแบบใช้หินทรายแบบนี้เยอะมากนะแต่ด้านล่างตรงนี้เขาก็ใช้เป็นแบบกระเบื้องเพราะว่าตัวระเบียงเองมันเป็นพื้นที่เปิดนะครับพื้นที่เปิดเนี่ยจำเป็นต้องใช้กระเบื้องแบบผิวหยาบเพื่อลดอุบัติเหตุเวลาฝนมันตกมันสาดเข้ามาเนี่ยตรงนี้มันก็จะเปียกไปหมดนะครับ จะให้ทุกคนดูโซนที่เป็น walk-in closet ก่อน ฝั่งนี้เขาก็เล่นเป็นความแบบสีทอง ชั้นวาง ชั้นโชว์ของตรงนี้อาจจะเป็นพวกเครื่องประดับกระเป๋าทุกอย่างนะครับ วางได้หมดเลย แล้วก็มีสวิตช์ปิดเปิดไฟตรงนี้ด้วย แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นของแบบอาจจะเป็นของที่ไม่ค่อยจำเป็นได้ใช้นะครับ ก็วางตรงนี้ได้ ด้านบนก็เหมือนกันนะครับแต่นี้ก็เป็นบานแบบ soft close ขนาดตัวที่มันเป็นบานสวิงแบบนี้เขาทำเป็น soft close ด้วยเห็นไหมค่อยๆปิดเนี่ยค่อยๆเข้าไป ตรงนี้ก็เป็นกระจกแบบส่องเต็มตัวนะ แล้วก็มีพวกแบบเก็บเสื้อผ้าได้นะครับ ด้านบนก็เป็นเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์แบบซ่อนไฟนะทุกคน ตรงนี้ก็ช่วยเวลาเราเลือกเสื้อผ้าในตอนกลางคืนได้นะครับ เหมือนกันนะฝั่งนี้นะ เป็นตู้เสื้อผ้าแล้วมีชั้นวางของด้านบนนะครับ ที่จะให้ดูอีกอย่างหนึ่งก็คือ ตัวเคาน์เตอร์แต่งหน้าโต๊ะเขาเรียกว่าเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะครับ โต๊ะเครื่องแป้งเนี่ยมีความอลังการอยู่นะ มีไฟซ่อนด้วย เวลาแต่งหน้าตรงนี้ก็ช่วยให้แบบเช็คความเรียบร้อยของตัวเราได้ เวลาเรายืนแบบเต็มตัวตรงเนี้ยก็ช่วยให้เห็นแบบความเรียบร้อยตัวเราได้ก่อนที่จะออกไปข้างนอกนะครับ พื้นที่ตรงนี้ครับเป็นพื้นที่ของห้องน้ำใช้งานภายในห้องนอนนะ ห้องน้ำห้องนี้เนี่ยเขามีอ่างอาบน้ำด้วยนะครับ สามารถดีไซน์ได้หมดนะทุกคน ตรงนี้เขาก็ทำเป็นแบบคล้ายๆกับบันไดนะครับ ขึ้นมาหนึ่ง step แล้วก็ลงไปแช่น้ำตรงนี้ได้นะครับ แล้วฝั่งนี้ก็เป็นสุขภัณฑ์ทำธุระส่วนตัวนะครับ มีเคาน์เตอร์อ่างน้ำมืออ่างล้างหน้ากระจก ช่องวางช่องเก็บของทุกอย่างค่อนข้างกว้างนะครับในการออกแบบห้องน้ำห้องนี้ แล้วเราเดินมาอาบน้ำโซนนี้ครับ นี่ และโซนนี้ก็เวลาเรายืนตรงนี้เนี่ยก็ใช้งานได้แบบไม่อึดอัดไม่ชนไม่อะไรเลย ใช้งานได้หมดเลยนะครับ มีช่องวางของตรงนี้ตรงนี้ด้วย แล้วก็ติดตั้งเป็น อาอาจจะเป็นชั้นวางแบบแขวนแบบนี้ก็ได้นะ แล้วก็ด้านบนนี้ก็มีช่องระบายอากาศนะครับ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำที่สามารถออกแบบได้ที่ Home Pro นะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นบ้านในสไตล์ Contemporary แล้วก็มีงาน built-in ที่เป็นแบบ classic luxury ด้วยนะครับ บ้านหลังนี้เนี่ยเฉพาะที่เป็นงานก่อสร้างนะอยู่ที่ สี่ล้านสามแสนบาทนะครับตาม บี โอ คิว ตามสัญญาในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ฟังก์ชันการใช้งาน ห้าห้องนอน สี่ ห้องน้ำนะครับ ห้องครัวโถงรับแขกซักล้าง ห้องเก็บของห้องพระได้หมดเลยนะครับ บ้านหลังนี้มีพื้นที่ใช้สอยทั้งหมด สองร้อยสามสิบห้า ตารางเมตรนะกว้างอยู่ที่ สิบหก ลึกลงไป สิบสาม เมตรนะครับ ส่วนงาน built-in เนี่ยประมาณหนึ่งล้านสามแสนบาทนะครับในตอนต่อไปเนี่ยเราจะพาทุกคนไปดูบ้านแบบไหนสไตล์อะไร แล้วก็งาน built-in แบบไหนนะครับ กดติดตามช่องทางของเราไว้ด้วยนะ วันนี้ผมกับทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ